จ้าจ้าจ้า blah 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 สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่หมอนางไหมยิปซี channel นะคะ กับทริปนี้กับหัวข้อนี้กับคลิปนี้นะคะ กับ topic นี้เอาเรายังไงเอาให้แน่แม่หมอ <laughs> อ้าว <laughs> ลืมหัวข้อ เราจะมาคุยกันเรื่องที่ว่า เขาลืมเราแล้วได้แล้วเขาลืมเราแล้ว ใช่ไหม เขา move on จากเราได้แล้วใช่ไหมเออ ประมาณนี้แหละ เขาตัดใจจากเราได้แล้ว ใช่ไหมนั่นแหละ ประมาณนี้นะ เป็น pick a deck ค่ะ deck 1 deck 2และ deck 3เลือก deck ได้เลยค่ะ จ้าจ้าจ้า blah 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 มาพบกับ deck ที่หนึ่งนะจ๊ะ deck ที่หนึ่งเรามาดูกันสิว่า เขาลืมเราแล้วเขาตัดใจจากเราแล้ว หรือเขา move on จากเราแล้วได้แล้วใช่ไหมเออ มาดูสิมาเขาตัดใจจากเราได้แล้วใช่ไหมล่ะ โอ้นะ มาดูกันนะ Five of Wands, Ten of Pentacles, Ace of Cups, Eight of Wands, Four of Swords เขายังตัดใจจากเราไม่ได้ค่ะ เขายัง move on จากเราไม่ได้นะคะ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์ของเรามันแบบอาจจะมีปัญหานะคะ มีอุปสรรคปัญหานะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็แล้วแต่นะคะ ความที่เขายังมีเราอยู่ เขายังคิดถึงเรา เขายังรักเราอยู่ มีเต็มถ้วยเลยค่ะนะ ยังเต็มถ้วยเลยเขา move on จากเรายังไม่ได้จ้ะ ไม่ได้นะจ๊ะ เขายังรักเราอยู่นะจ๊ะ มาดูอีกนะคะ ว่าเขา move on จากเราได้จริง ๆ แล้วหรอ มานะ นะคะ The High Priestess โอ้ คุณมีพลังงานดึงดูดเขาค่อนข้างมาก เขาอยาก move on นะ แต่เขา move on ไม่ได้ พอเขาจะ move on ทีไรก็เหมือนมีพลังงานบางอย่างดึงดูดเขาให้คิดถึงเรานะคะ Eight of Swords แต่เขาไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ในความสัมพันธ์นี้มันเป็นความแบบความสัมพันธ์ที่มันมีอุปสรรคและปัญหานะคะ Three of Cups แม่หมอมองว่าเขายังมีความรักฟูเต็มกับเราอยู่เลยนะจ๊ะ Temperance เขาอยากจะติดต่อสื่อสารหรือเขามีการส่องเราอยู่ตลอดเวลานะคุณ Page of Pentacles เพราะว่าเขายังมี ใจให้เราอยู่นั่นเองนะจ๊ะ คือตอบคำถามตาม topic ไปเลยว่า เขาลืมเราแล้วหรอยังเขาลืมเราได้แล้วหรอยังค่ะเขายังรักเราอยู่ค่ะ เขา move on จากเราได้แล้วใช่ไหมไม่ค่ะ เขาไม่ move on เขายังคิดถึงเราอยู่ ตลอดเวลาและเขาก็ตามสืบตามส่องตามเสาะคุณอยู่ตลอดเวลา จริง ๆ เขายังรักคุณอยู่นะ ถึงแม้สถานการณ์ เขายังไม่สามารถที่จะ take action อะไรได้ แต่เขาก็ยังรักคุณอยู่ ตลอดเวลา จ้านะคะ นี่ก็ตอบคำถามตาม topic ไปแล้วนะจ๊ะ ทีนี้เรามาฟังใจเขากัน มาฟังใจเขานะ ว่า โอเค เขามีความรักโรแมนติก กับเรา <laughs> เอื้อมเอื้อมหยิบให้ ฟังใจ อ่ะเขามีความรักโรแมนติกกับเรา มากน้อยแค่ไหนล่ะ มาดูกัน แต่ว่าสถานการณ์มันยังไม่ได้เนาะ สถานการณ์มันยัง take action ไม่ได้อู้คุณเขารักโรแมนติกกับเรามากน้อยแค่ไหนดูดูคุณสิงโตตัวนี้นะคะ น้ำตาไหล พรากพรากเลยคุณนะคะ แล้วคุณอยู่บนหัวเขาอยู่ในหัวเขาอะถือดอกไม้ก็คือ เขารักคุณน่ะแหละเขารักมากๆ แล้วเขาก็ตัดใจจากคุณไม่ได้คุณอยู่ในหัวเขาตลอดเวลาเขาไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลย จนเขาต้องร้องไห้น้ำตาไหลพรากๆออกมา ทั้งๆที่เขาเป็นสิงโตราชสีห์อะทำไมเขาจะต้องมายอมศิโรราบให้กับคุณเนาะมันก็เป็นความทรมานเขาอย่างหนึ่งนะคุณอยู่อย่างเหงาๆคือเขา มันเป็นประมาณว่า มันจำยอมอะจำยอมว่าจะต้องอยู่แบบเนี้ย โอ้เหงามากอะโอ้ เธอผู้ไม่แพ้นะ แต่เขาอะก็อยากจะ take action นะเขาอยากจะ take action นิทาน อยากจะ ให้เรื่องราวของคุณกับเขาอะเป็นนิทานที่เขาแต่งขึ้นมาประมาณว่า อาจจะอยากให้สมหวังนี่ไง พื้นที่เล็กๆ คือเขาอยาก แต่งนิทานเรื่องนี้ ให้มีเรากับเขาเพียงแค่สองคน ในโลกใบนี้อยากให้มีแค่เราสองคน เพราะว่าเขาไม่มีเราเนี่ยเขาเหงามากและเขา อยากจะ move on นะ แต่เขาทำไม่ได้ เขาก็เลยต้องอยู่อย่างเหงาๆแล้วเขาแบบมีความเศร้ามาก มีความแบบ ทรมานมาก โอ้ประมาณนี้นะ มีอะไรอีกจ๊ะอุ้ยคุณเห็นไหมกรงทอง คือเขา เครียดมากกับความสัมพันธ์เนี้ย โจโฉ เขาอยากจะ take action นะ แต่เขาก็ต้องดูลู่ทางดูเหตุการณ์ก่อนอะไรประมาณนี้อู้อยากใกล้กันเลย ที่เขาทรมานมากๆก็คือตรงนี้แหละ คือมันยิ่งใกล้ยิ่งแบบมันมีพลังงานดึงดูดอะโอ้แล้วยิ่งได้เห็นมันก็เหมือนแบบ ถ้าเขายิ่งไปส่องคุณอะเขาก็เหมือนแบบยิ่งมีความต้องการกับคุณมากแล้วมันทำไม่ได้สืบทอดเจตนารมณ์เนี่ย คือมันทำอะไรไม่ได้ในความสัมพันธ์นี้เขาก็เลยรู้สึกทรมานนะคุณอู้ก้อนหินละเมอเขาก็เลยเหมือนเป็นคน ละเมอเพ้อพบไปเลยอะไรเงี้ยเออนะเป็นคนที่แบบว่าละเมอเพ้อพบถึงแต่คุณน่ะ โอ้นะแม่หมอมองว่าอย่างนี้นะ ก็คือเขารักคุณนั่นแหละเขายังคิดถึงคุณอยู่เขายัง move on จากคุณไม่ได้จริง ๆ ประมาณนี้นะคะ อ่ะตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่ ไพ่ thinking 2ยังไม่เสร็จอ่ะไพ่ thinking 1มาก่อน ตอนนี้เขาคิดอะไรอยู่เกี่ยวกับเรานะ ไพ่ thinking 2ยังไม่เสร็จ อ่ะตอนนี้ เขาคิดอะไรเกี่ยวกับเราอยู่นะจ๊ะ หัวใจเราตรงกันไหมอู้เนี่ย สิ่งที่เขาคิดนะ เขามีคนอื่นอีกไหมนะ นอกจากเราอู้ คิดถึงข้อความของเธอ เออ ประมาณนี้แหละก็คือ คุณอยู่ในหัวเขาตลอดเวลานะเขาก็คิดถึงข้อความที่เคยคุยกันอะไรกันเนาะก่อนที่จะมีปัญหาไป ยังไงก็รักอะไม่ว่าเป็นยังไงเขาก็รักคุณอะนะ ความลับในใจเขาคืออะไรนะ ก็คือเขาอยากรู้ความลับในใจของเราอะประมาณนี้นะ ก็ดูเหมือนว่าเราก็นิ่งๆเหมือนกันนะ เธอมีใจให้ฉันหรือไม่เขาอยากรู้ว่าเรามีใจให้เขาหรือเปล่านั่นเองนะจ๊ะโอ้ ทีนี้มาให้ ไพ่อะไรดีนะ มาบอกว่าเขาอยากจะบอกว่าอะไรโอ้ย <laughs> มันหยิบยากกระดอกกระเดียดจะตู่อ้าว หล่นอีกอ่ะมา ให้ไพ่ให้การ์ดแทนใจ เออ ให้การ์ดแทนใจนะ มาบอกเขาว่า มาบอกเราว่า ถ้าเกิดเขาอยากจะบอกอะไรเรา นะ เขาอยากจะบอกเราว่า นะ ฉันก็เศร้าไม่น้อยไปกว่าคุณ โอ้คุณประมาณนี้แหละนะ รักมากมาย เขารักเรานะ รักจริงๆ move on ไม่ได้นะ เขาเศร้า เขาเศร้ามาก หนึ่งในหนึ่งใจมีหนึ่งเดียว ในใจเขาก็คือมีคุณไงนะ เออ บอกฉัน เขาอยากให้คุณบอกเขา พูดกับเขานั่นแหละ อะไรก็ได้ การเปลี่ยนแปลงแห่งรัก การเปลี่ยนแปลงแห่งรักอ่ะแม่หมอปุ๊กไม่ชักแล้ว ก็จะประมาณนี้นะคะสำหรับผู้ที่เลือก deck ที่หนึ่งแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็จบไปนะคะกับ topic นี้จอจอจอ blah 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 จอจอจอ blah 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 นะคะ มาพบกับ deck ที่สองนะจ๊ะ ในหัวข้อที่ว่าเขาลืมเราแล้วหรือยังเขาลืมแล้วเขาลืมเราได้แล้วใช่ไหมเขา move on จากเราได้แล้วใช่หรือยังได้แล้วใช่ไหมนะ มาดูกันนะจ๊ะว่าเขาลืมเราแล้วหรือยังเขาตัดใจจากเราได้แล้วหรือยังนะ หรือว่าเขา move on ได้แล้วหรือยังนั่นเองนะจ๊ะสำหรับ deck ที่สองนะจ๊ะ มาดูกัน Queen of Swords Six of Swords Knight of Pentacles The Emperor Page of Cups ยังจ้ะ เขายัง move on จากเราไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคนที่ move on ไปก็คือคุณนั่นเอง คุณเป็นคนที่ตัดจบจากเขาไปก่อน ซึ่งเขาไม่ได้เป็นคนที่ตัดจบจากเรา แล้วเขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะตัดจบจากเรา เขายังมีความรักให้กับเราอยู่ เขายังรักเราอยู่เสมอ อู้ in love จริงๆ ฟินเวอร์ ฟินเวอร์นะคะ เขายังมีความมั่นคง เขายังมีความมั่นคงให้กับคุณตลอด ไม่ว่าคุณจะตัดจบ คุณจะนิ่งเงียบหรือปัญหาอะไรต่างๆ ที่ถาโถมเข้ามาในความสัมพันธ์นี้ เขาก็ยังคงยืนยันว่าเขายังรักคุณอยู่ เขาไม่ move on และเขาไม่ได้คิดที่จะ move on จากคุณด้วย จริงๆ ก็คือคุณ move on ไปเขาก็เข้าใจ เขามีความเข้าใจ เขามีความเป็นผู้ใหญ่สูงนะคะ โอ้ นั่นแหละ ก็เลยแบบว่ายังไม่ได้เขาไม่ได้คิดที่จะ move on จากเรานะแม่หมอมองว่าอย่างนี้นะ judgment judgment นะ judgment The Empress โอ้คุณคือที่หนึ่งของเขานี่ไง Strength คุณคือคุณคือหนึ่งเดียวในใจเขา ไม่ว่าสถานการณ์แบบไหน ไม่ว่าสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นก็ตาม The Love World เขายังคงรักคุณและต้องการคุณเสมอ Three of Swords ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้จะมีปัญหาและอุปสรรคมากมายก็ตาม นะ อุปสรรคปัญหาก็คือ ใครคนใดคนหนึ่งอาจมี commitment แล้วนะคะ ก็ต้อง เขาเรียกอะไรอะ เป็นหน้าเป็นตาของทางสังคมสังคมถูกความสัมพันธ์นี้ถูกสังคม ถูกชาวบ้านชาวช่องจับตามองดูอยู่อะไรประมาณนี้ หรืออาจเขาหรือคุณอาจจะมี commitment แล้วนั่นเองนะคะ ก็เลยแบบต้องตัดอกตัดใจที่ต้องเงียบ จากกันไปแม่หมอมองว่า ถ้าเขามี commitment แล้วนะคุณก็แบบเลือกที่จะตัดบอก พอรู้ว่าเขามีใครแล้ว เราก็ตัดจบจากเขาไปอะไรประมาณนี้นะ ในกรณีที่หนึ่งนะ กรณีที่สองก็คือ เราเองเนี่ยมี commitment อยู่แล้ว แต่มันดันไปมีความรู้สึกที่ดีๆกับเขา ทีเนี้ยเราก็ต้องทำในสิ่งที่ถูกต้อง เพราะว่าเราก็มีหน้ามีตาทางสังคมมี ต่างคนต่างมีหน้าตาทางสังคม มีภาระหน้าที่มีกิจการมีอะไรที่แบบหน้าที่ การงานความมั่นคงเป็น ที่เขาเรียกอะไรอ่ะเป็นที่ รู้จักของคนทั่วไปเนี่ยก็เลยต้องเลือก move on ไปนะคะ ส่วนเขาเองคือเขา ไม่ว่า เราจะเป็นยังไงเราจะ move on หรือเราไม่ move on หรือเราเป็นอะไร หรือเราทำอย่างไรเขาก็ยังคงยืนยันว่าเขายังรักเราอยู่ เขายังรักเราอยู่ เขาไม่คิดที่จะ move on เราด้วย เพราะว่าเรามีเสน่ห์ดึงดูดต่อเขามาก มีอะไรที่ ซึ่งเขา ไม่สามารถ move on จากเราได้ค่ะ มีอะไรเคมีมิชี่ตรงกัน แล้วเขาก็ไม่ได้ต้องการอะไร เขาก็ไม่ได้ต้องการที่จะทำผิดอะไร เขาก็อยู่ในมุมของเขาค่ะแม่หมอมองว่าอย่างนี้นะ ก็ตอบคำถามตาม topic ว่าเขาปึกว่า โอ้พูดมาชักแล้วนะคะ ก็ตอบคำถามตาม topic ก็คือเขาไม่ได้คิดที่จะ move on จากเรานะจ๊ะสำหรับ deck ที่สองมาดูความรักรันจวนใจกันที่เขามีต่อเรานะ อือหือมา ความรักรันจวนใจอุ้ยเอาอีกแล้วรันจวนใจอีกแล้วแม่หมอพูดโอ้โห เชยล้าสมัย ความรักโรแมนติกที่เขามีกับเราอู้คุณรักเธอทั้งหมดทั้งหัวใจ รักเธอทั้งหมดของหัวใจนะคะ ความรักโรแมนติกของเขาที่มีต่อเรา เขารักเราหมดใจอ่ะ ไม่ว่าคุณจะอยู่ในสถานะไหนหรือจะมีปัญหามีอุปสรรคอะไร ก็แล้วแต่เขาก็ยังรักคุณนะ รอยยิ้ม รอยยิ้มของคุณทำให้เขา ตราตรึงจิตตราตรึงใจ ซึ่งไม่สามารถลบเลือนไปได้ เขารักคุณ เขาอยากทำอะไรสักอย่าง โอ้โหฉันต้องทำอะไรสักอย่างแล้วนะคะ บุษบาก็คือคุณเลือกที่จะตัดจบในความสัมพันธ์นี้นะคะ หยดน้ำแต่คุณเองคุณก็ยัง คิดถึงเขาอยู่ ส่วนเขาเหรอเขาคิดถึงเราอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้ว โอ้ประมาณนี้นะแล้วมีอะไรอีกเดี๋ยวสับก่อนสับก่อนตึ้ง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 โอ้ นะคะ สับก่อนความรักโรแมนติกที่เขามีกับเรา ค่อนข้างมากเลยนะคะ มีค่อนข้างมาก นะ ทะเลสีดำ คือความรัก ความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นทะเลสีดำเนาะซึ่งมันไม่สามารถที่จะทำให้ชัดเจนได้นะก็เลยต้องเลือกที่จะตัดจบกันไปก้อนหินก้อนนั้นเขาก็เลยคิดว่าคุณนะคือ เป็นคนที่แบบ จิตใจแกร่งดังหินน่ะ ตัดเขาได้ลงคอประมาณนี้นะ คนล่าฝันคือแต่ยังไงเขาก็ไม่เคยโกรธคุณ เขายังคงยืนยันรักคุณต่อไป ฉันก็สู้คนคือเขาก็พยายามต่อสู้กับสภาพจิตใจของเขาอะไม่ว่าเขาจะอกหักแค่ไหนก็ตาม แค่รู้ว่าฉันไม่ได้อยู่คนเดียวก็คือเขาเอาคุณเป็นไอดอลเขาเอาคุณเป็นกำลังใจเวลาเขาท้อแท้อะไรเขาก็คิดถึงคุณแล้วเขาก็จะมีกำลังใจต่อสู้ต่อไปคือความรักของเขาก็คือคุณนั่นเองเขาไม่ได้คิดที่จะ move on จากคุณนะจ๊ะโอ้ยดีจังเลยเจอคนแบบนี้ชอบชอบชอบค่ะทีนี้เรามาดู thinking 1นะคะว่าเขาคิดอย่างไร thinking 2ยังไม่เสร็จนะแต่เริ่มทำแล้วล่ะค่ะ เริ่มเขียนบทความตามที่FC แม่หมอแนะนำมานะคะแม่หมอก็กำลังเขียนอยู่นะคะ ครบแล้วนะคะไม่ต้องเขียนมาอีกนะคะ อ่ะมาดูซิว่าเขาคิดอะไรอยู่ตอนนี้ <coughs> ฉันคือคนสำคัญสำหรับเธอหรือไม่อู้ <coughs> เธอคือความสุขของฉันเนี่ยเห็นไหม เขาเอาเราเป็นความสุขอะ แล้วเขาก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากกว่านี้ประมาณนี้นะ คนที่เงียบหายไปเขาจะติดต่อกลับมาหรือเปล่านะเขาก็อยากให้เราติดต่อไปนะเขาก็อยากมีหวังความหวังที่อยากจะได้พูดได้คุยกับเราอะนะแต่ว่าสถานการณ์มันก็อย่างว่าแหละ ยิ่งเห็นหน้าก็ยิ่งรักอู้เขายิ่งรักเรามากขึ้นมากขึ้นเลยคุณว้าวไม่ว่าจะเป็นยังไงเขาก็รักคุณน่ะ โอ้ดีจังเลยเราเป็นคนอย่างไรในสายตาเขานะสิ่งที่เขาคิดนะฉันจะฝันถึงเธออู้ เขาจะฝันถึงเธอนะจ๊ะเขาจะฝันถึงคุณนะ ทีนี้ก็ให้ไพ่การ์ดแทนใจมาบอกว่าถ้าเขาอยากบอกอะไรเราได้นะตอนนี้เขาจะบอกเราว่า มันเหนื่อยนักอยากพักก่อนมันก็น่าเหนื่อยหรอกเพราะว่าความสัมพันธ์มัน ยังเป็นไปไม่ได้อ่ะ ยอมรับในแบบที่เป็นฉันเลย เขาก็อยาก ให้คุณยอมรับเขาอ่ะนะแม้กายห่างกันแต่ใจไม่เคยห่างว้าวเนี่ยเห็นไหมใจเขามีคุณอยู่ตลอดเวลาฉันมีสิ่งดีๆมาให้เธอนะก็อยากจะมอบหัวใจให้คุณนั่นแหละนะบอกฉันนะถ้าคุณไม่ได้ต้องการฉันแล้ว ก็คือมันเหมือนกับว่าอาจจะตัดจบกันไปโดยการที่ไม่พูดไม่คุยกันเนาะก็เลยเป็นแบบเขาก็ยังรักคุณอยู่นั่นแหละโอเคเขาก็ไม่ได้อยากที่จะตัดความสัมพันธ์ไม่ได้อยาก move on นะจ๊ะก็จบไปนะคะสำหรับผู้ที่เลือกเด็กที่2จอจอจอบลาบลาบลา จ้าจ้าจ้า blah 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 มาพบกับ deck ที่สามนะจ๊ะ อ้าวง่วงนอน <laughs> ง่วงนอนเฉยเลย deck ที่สาม มาพบกับ deck ที่สามในหัวข้อที่ว่า เขา move on จากเราได้แล้วหรือยัง เนาะ เขาตัดใจจากเราได้แล้วหรือไม่ เขาลืมเราแล้วหรือยัง เขา move on จากเราได้แล้วใช่ไหม ประมาณนี้นะจ๊ะ มาดูกันนะสำหรับผู้ที่เลือก deck ที่สาม Three of Cups ก็คือ Three of Cups นั่นเองแม่หมอก็จะอ่านเป็น Three of Cups เลยเนาะ Three of Cups สามถ้วยค่ะ The Star Temperance King of Swords The Hermit แม่หมอมองว่าเขาพยายาม ที่จะ move on จากเรานะ แต่เขาทำไม่ได้หรอก จริงๆ คือเขาพยายามที่จะลืมเรา เขายิ่งพยายามแค่ไหน เขาก็ยิ่งคิดถึงเรา มากเท่านั้นโอ้มันเหมือนกับเป็นการตีกันในหัว ยื้อชุดฉุดกระชากลากถูกัน เกี่ยวกับความรู้สึกของเขากับตัวเขาใจเขาอะค่ะ เออ เถียงกันตัวเขาบอกเออออกไปเถอะออกไปจากความสัมพันธ์นี้เถอะลืมเขาเถอะใจมันก็ยังแบบ มันทรมานอะ โอ้ ฟินเวอร์เขาทรมานเพราะเรา จริงเหรอ สงสารเขาจุง กลับไปหาเขาเถอะ <laughs> แม่หมอขี้สงสารคนนะคุณ เออ อ่ะ มาดูอีกสิ The World King of Wands คือคุณกับเขาอะอยู่ในองค์กรเดียวกัน อยู่ในสายงานเดียวกันอยู่ แบบเห็นกันอยู่ตลอดเวลาน่ะ นะ Eight of Cups Eight of Cups แปดถ้วย แต่ว่ามัน ไม่สามารถที่จะ take action ไปในเรื่องของความรักได้แล้ว มันตัดจบกันไปแล้ว มันเดินจากกันเกี่ยวกับเรื่องความรักไปแล้วอะเออ Five of Wands แต่มันก็ยังแบบ ความสัมพันธ์นี้มันยังทำให้เขายัง ตีกันอยู่ในหัวอยู่เลย เออ แบบเหมือนวุ่นวายเหมือนตีกันเองอยู่ในหัวเหมือนประมาณว่าตัวอยากจะออกห่างเดินออกห่าง แต่ใจมันก็แบบ มันไปไม่ได้อะเออ Ace of Swords เขากำลังพยายามอยู่นะ เขากำลังพยายามลืมคุณอยู่นะ โอ้แต่ตอนนี้คือยังลืมไม่ได้หรอก ตอนนี้ยัง move on ไม่ได้ แต่เขากำลังพยายาม move on จากคุณอยู่ เออ นะ จริงๆ เขากำลังแบบ ต่อสู้อย่างหนักอะต่อสู้กับความรู้สึกของเขา ต่อสู้กับ ร่างกาย ต่อสู้กับจิตใจของเขาอยู่ นั่นแหละ ก็ถามว่า move on ได้แล้วหรือยัง แบบยังค่ะ แต่ว่ากำลังพยายามอยู่ พยายามที่จะลืมคุณ พยายามที่จะ move on จากคุณ แต่มันเป็นการต่อสู้แบบขนาดหนักอะ่ะ มันทำได้ยากมากอะ่ะ ทั้งที่แต่ก่อนอะ่ะ คือเขา move on ได้ง่ายๆอะ แต่สำหรับกับคุณแล้วอะ่ะ ทำไมมันยากจัง โอ้เป็นความที่ทรมานมากเลย คือยัง move on ไม่ได้นะจ๊ะ ก็สรุปแล้วคือยัง move on ไม่ได้ แต่กำลังพยายาม move on อยู่ โอ้ นะ ทีนี้มาดูความรักโรแมนติก ที่เขามีต่อเรามีอะไรบ้างนะคะ กับไพ่ฟังใจนะจ๊ะ ไพ่ฟังใจทาโร่นะคะ อุ้ย อะไรกระเด็นออกมาอู้ โอ้ยกระเด็นเยอะจัดเลยอะ่ะ เอาไหมอะ่ะ อ่ะปลา เอาก็เอา ใบแรก นี่ไง ไม่แข่งยิ่งแพ้ เขากำลังพยายามที่จะ move on จากคุณ เจ้าสาวไฉไล คือเขามีแพลนนะที่อยากจะให้คุณเป็นเจ้าสาวของเขา เขาอยากให้คุณเป็นคนรักของเขา คานทีเขารักคุณค่ะ แล้วก็ยิ่งสูงยิ่งหนาวมันก็เป็นแบบความที่แบบ ความสัมพันธ์นี้มันเป็นไปได้ยากอ่ะ แล้วก็ เรื่องระหว่างทาง เขาก็ คล้ายๆกับว่าปล่อยให้เป็นเรื่องระหว่างทางก็ ยัง move on จากคุณไม่ได้แหละ แต่ก็ เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ต้องใช้เวลาเนาะ ความรักครั้งนี้หรือความผิดหวังครั้งนี้อกหักครั้งนี้อะไรอย่างเงี้ยก็แล้วแต่ นะ ให้เวลามันเยียวยารักษาหัวใจของเขา เขาให้เวลาที่จะต้องเยียวยารักษาหัวใจของเขา เขาให้เวลาที่เขาจะต้อง move on จากคุณให้ได้ก็คือต้องการเวลา เขาต้องการเวลาที่จะ move on จากคุณนะ แต่ตอนนี้เขา move on จากคุณไม่ได้ค่ะ กลัว มาดูซิว่าเขากลัวอะไร แค่มี เขากลัวที่เขาจะ รักคุณน่ะ มากขึ้นน่ะ เหมือนยิ่งอยากจะไปอ่ะ เออ ชีวิตนี้สั้นจะตาย เนี่ยมันเหมือนกับว่าอยากจะ move on อ่ะ แต่เขาก็กลัวแบบว่า กลัวใจตัวเองอ่ะ มันต่อสู้หนักๆคือมันกลัวใจตัวเองไม่มันฉุดตัวเองไม่ได้อ่ะมันฉุดตัวเองออกจากคุณไม่ได้อ่ะ มันรักอ่ะ มันรักคุณอ่ะ รักคุณอ่ะ เฮ้ย เนี่ยอู้ แค่หลับตา แค่หลับตาที่เขากำลังพยายามหลับตาทำสมาธิอะไรก็แล้วแต่แบบเพื่อที่จะให้ลืมคุณ แต่พอเขาหลับตาปุ๊บเขาก็เป็นหน้าคุณอ่ะโอ้ยิ่งไม่รู้ยิ่งต้องทำเนี่ย แม่หมอมองว่าเขากำลังต่อสู้กับตัวเองอย่างหนักเลยเนี่ย เขาพยายามที่จะ move on จากคุณแต่เขาทำไม่ได้ แค่หลับตาก็เห็นแต่หน้าคุณแล้วเออก็อยากหลับตาก็เห็นหน้าคุณอยากหลับตาก็เห็นหน้าคุณอะไรของแม่หมอ เออ บ้าไปแล้ว <laughs> เออแค่หลับตาก็อยากจะเห็นหน้าคุณแค่หลับตาก็อยากจะเห็นหน้าคุณเพลงอะไร <laughs> โอ้ยเขาทรมานมากเลยคุณไปไปไปคืนดีกันไปไปคืนดีกันไป ไปไปหาเขาบอกว่าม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 าไม่ต้องไปทรมานมามาคบกับฉัน <laughs> ประมาณนี้นะคะเอามาดู thinking หนึ่งดีกว่า ตอนนี้เขาคิดอะไรอีกจ้า นอกจากความทรมานของเขานะอุ้ยความทรมานของเขาก็คือนี่เอง อยากกอดอยากหอมเหล่านี้เอง ไปให้เขาหอมให้เขากอดให้เขาสะใจไป ให้เขาทำอะไรอีกก็ได้ <laughs> เพิ่มเติมจากกอดกับหอมนะเขาจะยังไงกับความสัมพันธ์นี้นะ ก็เหมือนว่าเรานิ่งไปอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็เลยไม่รู้กันนะฉันใช่เนื้อคู่ของเธอหรือเปล่าโอ้ประมาณนี้แหละทำไมเขาถึง move on จากเราไม่ได้สักที มันเป็นความทรมานอะเราตกลงเราเป็นเนื้อคู่กันไหมเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเขาคิดอย่างนี้นะเออ ไม่มีเธอมันเหงา มันเศร้าจังเลย เหงาเปล่าเปลี่ยว เธอเคยรักฉันบ้างหรือเปล่า เขาคิดว่าคุณไม่รักเขาอะนะเขาก็เลยคิดแบบเนี้ยนะ เขารู้หรือไม่ว่าเรายังรอเขาอยู่เออ ประมาณนี้นะ แล้วก็มาดูว่า การ์ดแทนใจจะมาบอก คุณว่า เขาอยากบอกอะไรนะ ถ้าเขาพูดกับเราได้นะตอนนี้ เขาอยากจะบอกเราว่า แค่มองตาก็รู้ใจแล้วแหละ นะ แค่คุณไปมองตาเขาอะก็รู้ใจนะ ไม่ได้อยากได้อะไรนอกจากหัวใจของเธออู้เขาจะเอาหัวใจของคุณไปกักขังไว้นะคะฉันเศร้าอู้เขาเศร้ามากนะคะ แล้วก็อะไรนะ ฉันผิดไปแล้ว ฉันขอโทษ ก็ไม่รู้ว่าผิดอะไรกันนะ มีปัญหาอะไรกันเนาะ ฉันเสียใจที่ต้องไปแบบนี้ สถานการณ์มันเป็นแบบนี้ไปแล้ว เขาก็เสียใจ เขาก็อยากขอโทษนะคุณนะ ให้อภัยเขาเถอะไปหาเขาไป ไปให้เขากอดให้เขาหอมนะจ๊ะ ก็จบไปสำหรับ deck ที่3จ้อจ้อจ้อบลาบลาบลา